สวัสดีครับ วันนี้ผมเองช่อง domezen เด็กเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม map ตกปลากับ Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ เห็นกล้องผมปะเห็นไหมที่ถามหาก็เพราะว่ากลัวว่าจะแบบว่ากล้องหายไงแบบนี้นะครับผมโอเคเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คอีกอย่าง คือมันเห็นเมาส์ผมอยู่ใช่ไหมโอเคเห็นอยู่เรียบร้อยนะครับผมโอเคคันหลังแป๊บนึงคันหลังแป๊บเดียวโอเค ได้หรือยังเว็บอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นสระน้ำให้เราวันนั้นคือ เสียงพัดลมมันแทรกมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม โอเค เปิดเสียงหน่อยเพื่อเน้นบรรยากาศนะครับผมได้ปะเผื่อบางคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเสียงเบาเปิดสุดไปเลยครับก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมเพลินๆนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้เพลินเลยมากถ้าเล่นสำหรับคนที่เล่นในคอมมันจะแบบปวดนิ้วมาก วิธีการกดที่แบบได้ปลาของผมก็คือการใช้นิ้วโป้ง2นิ้วแล้วก็กดแบบเหมือนตกปลาจริงๆอะแต่เกิดมาผมไม่เคยตกปลานะเพราะว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะผมเพื่อผมตกกันเต็มมีใครเป็นบ้างไหมครับว่าแบบตัวเองไม่ได้ตกอะแต่เพื่อนเราตกอะปลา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 อย่าดิ้นเยอะปลาสวยจบเอาได้หรือยังอุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยตัวม่วงตัวม่วงตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ปะไหนดูสิรู้สึกว่าเกมน่าจะบั๊กนิดหน่อยนะโอ้ดูท่าน่าจะบั๊กจริงอะไรอ่ะมีลูกอะไรถืออยู่ในมืออ่ะโอ้ถ้าเราแบบเอากล้องไปอยู่ในน้ำมันเสียงมันจะเปลี่ยนเสียงแบบโคตรน่ากลัวน่ากลัวจัดนะครับผมก็ว่าท่านผู้ชมผมเป็นคนที่พูดเบามากผมขออนุญาตเปิดเสียงลง โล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  โลโลโล เออเอาปรับนี้เบาๆเนาะ เบานิดนึงนะ ประมาณนี้เนาะ ครับก็ ประมาณนี้ โอ้ ตัวก็ใหญ่อยู่ ใหญ่พอสมควรอะ เสียงอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย กดผิด เอ้า เฮ้ย ไม่เอาใหม่ เอาไหนอะ มันก็ขึ้นช้าเนาะ คนดูแม่งจะหลับนะ เดี๋ยวเมาส์จะพังก็เพราะวันนี้แหละ ได้เวลากดกันนิ้วแตกครับ เรียบร้อย ปลาม่วงครับ ก็ผมเคยตกตัวใหญ่อยู่ ได้ตัวใหญ่เอาไปขาย ทำไมไม่ถือปลา อะอะไรวะ เฮ้ยถือปลาสิ อะไรอ่ะ เกมบั๊กแล้วเนี่ยวัวเนี่ย อุ๊ยพูดกู อุ้ยตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวใหญ่ขายได้เยอะอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเราตกปลาในน้ำอะมันจะเกิดอะไรขึ้นปะ ลองดูว่าท่านผู้ชมลองดูไหม เผื่อว่า จะเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ ตัวอะไรมันอะ ทำไมรู้สึกว่าตัวใหญ่จังอ่ะอย่างที่เราคิดกันไว้ถ้าหาว่าถ้าเกิดว่าเราตกปลากันในน้ำมันจะ ปลามันจะงับขาหรือเปล่าลองดู ไม่เหมือนว่ามันไม่สามารถ ไม่น่าจะไม่สามารถไอ้นี่ได้นะ แบบไม่สามารถ ตกปลาได้ ไม่เอา เออนี่สวย ผมเวลาผมทำนี่ต้องตรงเป๊ะด้วยนะ ขึ้นอย่างช้าขึ้นแบบขึ้นโคตรช้าอย่างสโลเลย
ร่างกายกำยำนะช่วงนี้ฟิตเนสเยอะเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว อะไร
ตกไหนบ้าง
ไอ้ตัวเนี้ยี
เส ยงอะไร
อันนี้ก็น่ากลัว ไอ้ตัวเนี้ยบางทีมันแบบมาอยู่ใกล้กูก็กลัวไอ้ตัวเนี้ยบางทีอ่ะพี่เลี้ยงกูตอนเด็กอ่ะคนงานในบ้านเขาชอบจับมาแกล้งกูสิ่งที่ไม่ชอบคืออะไรเขียว
เอา ไป เสียงพี่ทัศน์มาจากไหนวะ
กับ
เหลือง
ผมดูพี่เขาอยู่แต่ว่าลืม
ลุงมีกี่สี
ปิดคลิปวิดีโอ
ในอดีตนะคะลุงอ่ะเขาบอกว่ามันมีทั้งหมด5สีแต่ต่อมานะคะเขาเพิ่ม
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ป่าอะไร เท่าฝามืออยู่ก็เท่าฝ่ามืออยู่นะผม ตกตรงไหน โอ้มีที่นั่งตกด้วยเหรอ รับเลย รับเลยรับแม่ คลิปนี้ผมอาจจะทำตัวเป็นแบบคนปกตินิดนึงนะผม มาละ วันนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยมี energy นะครับผม ไม่ค่อยมี energy เป็นของตัวเองเนื่องจากว่า แบบว่า อาจจะทำตัวเป็นคนปกตินิดนึงนะครับคลิปนี้ โอ้ เอ้ยแบบไม่เมื่อกี้หยิบอยู่เนี่ย ขอหยิบอีกรอบนึงแล้วใครมาตกข้างๆเนี่ยไอ้เบคอน ไหน เฮ้ยทำไมมันกดดูไม่ได้อะ มันต้องกดดูได้ดิ โอ้โห ใหญ่อยู่นะน่าจะขายได้หลายตัวนะไม่ใช่หลายตัวน่าจะขายได้หลายบาทนะน่ะ เชื่อผมดิ เอ้ยเดี๋ยวเรามีปลาเนี่ยทำไมเราไม่ขายให้หมดวะ เฮ้ย ก็ตกได้แล้วไง แมวยอดเยี่ยมเอาไหมแมว มีกาก เฮ้ย เกมแม่งบัก น้ำวนแปลกๆได้เปิดขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่สนนะ จะตกปลา เฮ้ย เป็นไร แม่งตกอยู่นั่นน่ะ ไม่ได้กดสักที แม่ง แน่ กูเกมบั๊กไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วพอ อ่ะสำหรับคลิปนี้อาจจะแบบดูเครียดๆนะแล้วก็ไม่ได้แบบมี energy นะ คลิปนี้ไม่ค่อยสนุกอะไรมากนะครับก็คงขออภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่แบบไม่ค่อยสนุกมากเท่าไหร่นะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอสมควรต้องเก็บเวลาแล้วเพราะตอนนี้ปาไปประมาณ11 นาทีแล้วนะครับผมเห็นไหม ก็จับเวลาไว้เผื่อแบบคลิปวิดีโอมันยาวเกิน5 นาทีต้องจับเวลาไว้เดี๋ยวมันจะลงคลิปไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องตั้งเวลาเลยถึงขั้นต้องตั้งเวลาแล้วครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรคลิป ไอ้นี่อะไรนะอ๋อตบตียายนะผมนะ เจอกันครับบาปแน่นอนคลิปหน้าบาย